แล้วมาวันนี้นี่มาโชว์อะไรอะลูก
โชว์เกี่ยวกับน้ำพริกค่ะ
แล้วความฝันที่หนูอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
อยากได้เครื่องซักผ้าไปช่วยแม่ค่ะ
มาโชว์ภาษาอังกฤษค่ะ
ความฝันแล้วฮะอยากได้อะไรครับองุ่น
หนูอยากได้อุปกรณ์เครื่องครัวค่ะ
ความฝันที่หนูอยากได้ก็คือ ทุนการศึกษาค่ะ เพราะว่าตอนนี้หนูยังไม่ค่อยได้ใช้เงินมากค่ะแต่ว่าโตไปหนูอยากเป็นหมอค่ะหนูก็เลยอยากขอทุนเก็บไว้เผื่อตอนที่หนูโตหนูจะได้เอามาใช้ค่ะ
ในอนาคตคิดวางเป้าหมายฝันไว้ว่าเรา อยากที่จะทำอะไรให้สำเร็จเพื่อครอบครัวของเราบ้างลูก
อยากเรียนให้จบค่ะ อยากทำงานได้ค่ะ
อยากทำงานอะไรลูก
อยากเป็นครูค่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นครูภาษาอังกฤษเพราะอยากกลับมาสอนน้องๆที่นี่เพื่อให้เก่งเหมือนหนูค่ะ
ที่หนูตั้งใจเรียนนะคะเพราะว่าเวลาที่หนูเขียนจดหมายไปหาพ่อค่ะหนูก็จะเล่าเรื่องว่าหนูได้แข่งอะไรบ้างปีนี้หนูได้เป็นหัวหน้าห้องหนูก็จะเล่าเรื่องของหนูให้พ่อฟังค่ะ
หันมามองได้แล้วครับ นี่เครื่องซักผ้าลูกมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆชอบไหมลูก
ชอบ
ได้เครื่องซักผ้านี้แล้วรู้สึกไงลูก
ดีใจ
นี่คือสิ่งที่หนูพยายามทำเพื่อแบ่งเบาภาระคุณแม่เนาะ ผู้ใหญ่ King Power พอทราบว่าหนู ไม่ได้ขออะไรให้ตัวเองเลยท่านก็บอกว่าอยากให้หนูมีความสุขกับการมาซูเปอร์เทนก็เลยให้รายการ ไปนำสิ่งนี้มามอบให้หนู
อุ้ย การใครเหรอ สามของน้องด้วย
ขอบคุณค่ะ
หนูรู้ไหมว่าของใครบ้าง
ของน้อง
ของน้อง
ของหนู
แล้วก็
ของคนเล็กค่ะ
ของคนเล็กนะลูกนะ พี่ใหม่ว่าอะไรจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้
การเรียนค่ะ
การเรียนการศึกษาเนาะแต่หนูบอกพี่ทีมงานว่าหนูไม่กล้าคิดเรียนสูงมากเพราะว่าหนู กังวลอะไรลูก
เรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ
ทางผู้ใหญ่ King Power บอกว่าหนูอยากเรียนอะไรไม่ต้องห่วงลูกเพราะว่ามูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาจะดูแลค่าใช้จ่ายด้านการเรียนของลูกตั้งแต่วันนี้จนจบปริญญาตรีครับ
โอ้โห ดีใจ ภารกิจเสริม
โอ้โห อยากไปเรียนแล้ว แม่หนูจะได้เรียนจบแล้วนะ หนูจะได้จบไปทำงานมีเงินมาเลี้ยงแม่กับน้องแล้วนะ หนูจะจบเป็นครูให้ได้นะแม่ รักแม่มากนะ พักผ่อนบ้าง อย่าทำแต่งาน
น้องปีใหม่ครับ ดีใจด้วยนะลูกนะดีใจด้วยนะลูกนะ
ขอบคุณทางผู้ใหญ่ King Power ที่ให้ทุนการศึกษา ให้หนูได้เรียนจบ ให้หนูมีอนาคตที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
องุ่นพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
เอามือลงก่อนครับแล้วก็หันมามองได้แล้วครับ หนูรู้จักทั้งหมดใช่ไหมลูก
ค่ะ
รู้จักใช่ไหมลูกอันนี้คืออะไรลูก
ครบค่ะ
ครกกับสากนะครับนี่มีทัพพีตะหลิวช้อนนะครับชามจานหม้อต้มน้ำนะครับกาต้มน้ำมีเขียงนะครับมีกระทะแล้วก็หม้อขนาดต่างๆกะละมังไม่ใช่แค่นี้นะลูกมีงบประมาณเพิ่มเติมไปด้วยเผื่อหนูซื้ออะไรเผื่อเหลือเพื่อขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งหมดที่มอบให้ลูกวันนี้จาก King Power 20,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
องุ่นลูกตรงนี้คือสิ่งที่หนูอยากได้เนาะ
ค่ะ
แล้วมันก็มีความฝันอีกอย่างหนึ่งคือหนูอยากเรียนให้สูงใช่ไหมลูก
ค่ะ
ที่น้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ส่งถึงม.3 เพราะว่าการศึกษาครับเราเรียนฟรีถึงม.3 พอจะเริ่มเลยม.3 เนี่ยก็จะเริ่มยากขึ้น แล้วหนูเคยคิดไหมลูกว่ามันอาจจะไม่ได้เรียนเพราะว่าที่บ้านอาจจะไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ
แล้วถ้าไม่ได้เรียนหนูทำยังไงลูก
ก็ต้องช่วย พ่อแม่ทำงานค่ะ
แต่ถ้าเราได้เรียนมันก็ดีกว่านะ
ค่ะ
หน้าที่ของหนูคือเรียนลูก จบม.3 เนี่ย หนูยังไม่ต้องทำงานลูก
ค่ะ
เพราะผู้ใหญ่ King Power ฝากบอกว่าไม่ว่าหนูอยากจะเป็นอะไรในอนาคตนะลูกวันนี้หนูอยากเป็นครู
ค่ะ
แต่ถ้าหนูเปลี่ยนใจหนูอยากเป็นพยาบาลเป็นหมอวิศวกรสถาปนิกนักการเงินนักธุรกิจอะไรก็ได้อย่ากังวลเรื่องทุนการศึกษาเพราะมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาจะส่งหนูเรียนจบปริญญาตรีลูก
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณคิงพาวเวอร์จริง โอ้ย
หน้าที่หนูมีอย่างเดียวลูกหนูต้องเรียนให้ดีให้ผ่านเกณฑ์
ค่ะ
หนูต้องสู้นะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้ามีคนถามหนูว่าหนูเรียนจบปริญญาตรีได้ไหมหนูจะตอบว่า
ได้ค่ะ
เพราะอะไรลูก
เพราะหนูจะสู้ค่ะ
องุ่นลูกทางนี้ลูกมีอะไรอยากจะบอกกับพ่อและแม่ลูก หนูอยากจะบอกอะไรกับพ่อแม่พูดผ่านกล้องนี้ได้ลูกเชิญลูก
หนูรักพ่อกับแม่นะคะพ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วง หนูจะตั้งใจเรียน พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงเรื่อง ทุนการศึกษา หนูจะเป็นเด็กดีหนูได้เรียนแล้วนะคะหนูรักพ่อกับแม่นะคะ
พ่อคะหนูทำสำเร็จแล้วนะคะหนูรักพ่อมากๆนะคะพ่อต้องรีบๆออกมาดูแลพวกหนูนะคะและเดี๋ยวหนูสัญญาว่าถ้าหนูเป็นหมอหนูจะเป็นคนดูแลพ่อเองค่ะขอบคุณค่ะ
ในอนาคตข้างหน้าลูก ถ้าม.ต้นม.ปลายหนูอยากเปลี่ยนโรงเรียน ระดับมหาวิทยาลัยหนูอยากเรียนอะไรหนูอยากเรียนหมอไม่ต้องกังวลเรื่องการศึกษาพี่ๆ AIS คนเก่งหัวใจแกร่ง จะดูแลส่งหนูเรียนจบปริญญาตรีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขนลุก
วันนี้หนูได้ทุนเรียนนะลูกตั้งแต่วันนี้จนถึงจบปริญญาตรีและทุนรวมอีก 30,000 บาทจากพี่ๆ AIS คนเก่งหัวใจแกร่งลูก รู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
รู้สึกดีใจค่ะ หนูขอบคุณนะคะที่ช่วยหนูค่ะ โตขึ้นหนูจะตั้งใจเรียนเท่ากับที่พวกพี่ให้ทุนหนูมาค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยเขาคิดดีอ่ะเป็นเด็กคิดดีมาก
เด็กคนนี้คือคำตอบที่เราอยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่า เวทีซูเปอร์เทนต้อนรับเด็กแบบนี้ครับเด็กที่รักดีและหนูคืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของซูเปอร์เทนลูกขอบคุณที่มารายการนะลูกนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับน้องอันครับขอบคุณมากลูกขอบคุณครับ
พี่ซุปฝากมาบอกว่า ทาง AIS เขา ให้ทุนเรียนฟรีหนูถึงจบปริญญาตรีค่ะ
พ่อก็ดีใจด้วยถ้าอย่างนั้นลูกก็ขอให้ลูกตั้งใจเรียนนะครับอย่าดื้อเป็นเด็กดีของ โรงเรียนและเป็นเด็กดีของสังคมเพื่ออนาคตนะครับ ขอให้ลูกตั้งใจเรียนต่อไปพ่ออยู่ในนี้พ่อจะเป็นกำลังใจให้ลูกตลอดไปนะ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกล จะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง
ตอนนี้ซูเปอร์เทนของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับ รบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง เรามีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์ ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ